เห็นยังครับ
โอ้มื้อนี้ต้มปลา
ในต้มปลาไปยังครับ โอ้พุ่งปลาคอไหม เอาแบบสำเนียงแบบมุกดาหารเลยปะ
นี่แหละครับ บ้านเฮา ต้มปลา นัวๆไปเลยครับ
อีครับปลาหอมครับ โอ้ขาวจุนพุ่นดูไหม
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่พี่เบิ่งปลาคอคนต้มมาแล้วครับ <laughs> จังบักสัง นี่นะ
บังไฟบ่
เอาแบบบังไฟบังไฟบังไฟจันบังไฟ เอ้ย มี <laughs> บังไฟพนมไพรมา มี ตังบักสังเจ้า